หูย พี่หล่ออ่ะ เท่สุดๆ หนูนี่หน้าแดงไปหมดละ เขินจัง
ไม่เอาน่าพี่กำลังทำงานอยู่
พี่ก็แบบนี้ทุกที เห็นลูบๆคลำๆหนูอยู่นานแล้วนะ คิดอะไรกับหนูปะเนี่ย
ไม่ต้องแปลกใจที่เครื่องจักรในลานประมูล JSSR มักจะตกหลุมรักช่างของเราเสมอ ก็พี่เขาเล่นดูแลซะขนาดนี้ ใครๆเขาก็ชอบ
ก็คนมันหล่อครับ
แม่ชมไม่ได้เลย ท่านที่สนใจสามารถเข้าตรวจสภาพสินค้าก่อนประมูลได้ เพราะเราเปิดประมูลสินค้ากันตามสภาพ แล้วพบกันที่ JSSR Auction ถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ 35 ประมูลได้ทั้งที่หน้าลานและประมูลออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็ร่วมประมูลกับเราได้ หากมีข้อสงสัยประการใด สอบถามเพิ่มเติมได้ครับ โอกาสที่ใช่รอคุณอยู่